สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างไก่จาก Smile IT Service และคลิปในวันนี้นะครับ เรามี ของที่จะมาแนะนำกันนะครับผมนั่นก็คือ Line ผ่านเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับผมสำหรับ ท่านใดที่ต้องการใช้ Line ผ่าน Chrome นะครับผมสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับผมซึ่งมันจะมี ผู้ช่วยบางอย่างนะครับผมก็คือมันจะเป็นตัวขยายเสริมหรือตัว plug-in นะครับผมซึ่งเราสามารถเข้าไปที่ พิมพ์มาจาก Google Chrome ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า Line Chrome มันจะเด้งมาที่ตัว Store ของ Chrome นะครับผมตัวนี้ Line นี้เราสามารถกดเพิ่มครับ นี่ครับเรากดเพิ่มส่วนขยายมันนะครับผม มันก็จะทำการติดตั้งนะครับ ซึ่งเราสามารถปักหมุด นะครับให้ขึ้นแบบนี้นะ คราวนี้ครับเราสามารถทั้งล็อกอิน QR Code หรือใช้อีเมลที่เราใช้งานอยู่ได้เลยนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมลอง ล็อกอินด้วย QR Code ของผมดูนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับผม นะแต่ว่าคราวนี้มันจะใช้งานในส่วนของ ตัวแชท วิดีโอคอลนะครับผมหรือเป็นการโทรนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้แต่ว่าสามารถใช้แชท ส่งไฟล์งานส่งลิงก์ทั่วไปก็ได้หมดเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับในการใช้ Line ผ่านเบราว์เซอร์นะครับผมวันนี้ ช่างไก่ต้องขอตัวกันลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ